วันที่ 29 มิถุนายน 2566 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมรณรงค์ป้องกันโรคอัมพาต เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการและผู้สนใจเข้าร่วมสมัครโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ โดยมีผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการให้ความสนใจและร่วมสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ณ ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ติดต่อสอบถามหรือสมัครได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โทร 081 780 6667 และ 081 364 7531 และสมัครได้อีกที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอใกล้บ้านท่าน